Sakura Film Content ล้อเลียน ตอนข้าวแกงมหาโหดจบในหนึ่งตอน ไลค์ ซับสไครบ์ กระดิ่งการแจ้งเตือน
นี่จ้าร้านป้าตุ๋มนะจ๊ะตักเองตามใจฉันนะจ๊ะฉันที่ว่านี่คือป้าตุ๋มนะจ๊ะทุกคนนี่จ้า
อุ้ย
ร้านป้าตุ๋มนะจ๊ะตักเองตามใจฉันนะจ๊ะ
อะไรวะเนี่ย เอ๊ะ ได้ยินป้าแกพูดว่าตักเองตามใจฉัน
ฉันที่ว่านี่คือป้าตุ๋มนะจ๊ะทุกคน
เออป้าคะ ร้านนี้ตักตามใจฉันจริงเหรอคะป้า ถ้าตักจริงอ่ะ หนูขอเออเป็น ผัดพริกวิญญาณไก่แล้วกันนะคะป้า
โอเคจ้าแม่พยาบาลสุดสวยวิญญาณไก่นะ โอเค ผัดพริกวิญญาณไก่ วิญญาณไก่เชียวนะจ๊ะแม่หนูมันจะอิ่มหรอ
อิ่มค่ะป้า ผัดพริกวิญญาณไก่เนี่ยของโปรดหนูเลย
ชิ้นเดียวนะ
อะไรนะคะป้า ชิ้นเดียวเหรอ แต่ว่ามันน้อยเกินไปหรือเปล่า
สองชิ้น
เออ มันก็ น้อยเกินไปอยู่ดีอ่ะ มันน้อยเกินไปนะคะป้า เออ หนูขอเพิ่มได้ไหมคะ
โอเคงั้นสองชิ้นครึ่งเอาไปจ้ะ หนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะผัดพริกวิญญาณไก่ป้าให้ไก่สามชิ้นนะ
เออ โอ อืม โอเคค่ะป้า ผัดพริกวิญญาณไก่ ขอบคุณนะคะ <laughs> โอ้โห ฉันจะไม่มาร้านแบบนี้อีกแล้ว ร้านอะไรวะเนี่ย ไม่เอาเลยเว้ย
เอาละ วันนี้ก็ตอนกลางวันแล้ว ฉันมาในตรีมของคนส่งของจ็อบนะทุกคน เอ๊ได้ข่าวว่าแถวนี้มีร้านข้าวแกงเปิดใหม่ ตักเองตามใจฉัน อ๋อ ร้านตรงนี้ เออ คุณป้าครับ ผมขอแกงเขียวหวานครับ
โอเคจ้าพ่อหนุ่มแกงเขียวหวานเนี่ยพ่อหนุ่มจะเอาไก่เยอะไหมจ๊ะ
ครับ ผมต้องเอาเยอะอยู่แล้วครับ เนื้อต้องเยอะๆเลย
สามชิ้นพอนะ
สามชิ้นผมว่าไม่พอนะครับ ผมว่า
ครึ่งชิ้นพอนะ
ผมว่ามันน้อยเกินไปนะครับ ป้า มันน้อยมากเลย
ป้าแถมเลือดน้ำแล้วก็มะเขือไปให้นะจ๊ะพ่อหนุ่มกินเยอะๆนะ
โอ้โห ขอบคุณมากครับป้าที่แถม แถมในสิ่งที่ผมไม่ชอบด้วย ผมไม่ชอบมะเขือนะรู้หรือเปล่านะ แต่ก็ขอบคุณครับ ผมไปแล้ว โอ้โห โอ้โห ป้านี่เหลี่ยมจริงๆเลย
เอ๊ะแล้วนี่มันร้านใครเหรอเนี่ย เอ๊ะ เจ้าของร้านหน้าตาคุ้นๆแฮะ นี่เธอ
อ้าวสวัสดีจ้า รับอะไรนี่ นี่เธอ อ้าวตุ๊กเธอมาเที่ยวแถวนี้เหรอเราไม่ได้เจอกันตั้งสองสามปีแล้วนะนี่
ฉันยังจำเรื่องตอนเด็กได้อยู่เลยนะ ที่ฉันน่ะปั่นจักรยานพอดีนี้ขาเธอก็ไปติดกับล้อ แล้วพอดีก็ตกคลองทั้งคู่เลย
โอ้ยใช่จริงๆด้วยแล้วพอทีนี้หน้าเธอก็เปื้อนโคลนเพียบเลย <laughs> เอาไปพริกแกงวิญญาณไก่ฉันให้ไก่ยี่สิบชิ้นเลยนะฉันให้ส่วนน่องด้วย หมูสะเต๊ะฉันให้สามถุงนะ ไข่พะโล้ฉันให้ไข่เจ็ดใบ ผัดกะเพราฉันให้สองถุงเลยเน้นแต่หมูอ่ะไว้เจอกันวันหลังนะจ๊ะเพื่อนรัก เพื่อนร้ายโอ๊ยไม่ใช่
จ้าบ๊ายบายจ้าเพื่อน love
กับข้าวกับข้าวไหมจ้าทุกคนกับข้าวจ้า
หนูจะเหมาทุกอย่างที่อยู่ในร้านป้าให้หมดเลยนะจ๊ะ ไม่เว้นแม้แต่ข้าวเลยนะคะป้า หนูขอ พริกแกงวิญญาณไก่แกงเขียวหวานนะจ๊ะ พริกแกงวิญญาณไก่เนี่ยเอาไก่สามชิ้นพอนะจ๊ะแม่หนู ห้าชิ้นค่ะป้า
เออมันเยอะเกินไปไหมจ๊ะแม่หนู
ร้อยชิ้นค่ะป้า
ส่วนแกงเขียวหวานเนี่ยป้าขอให้ทั้งหมดเออ
เต็มถุงค่ะป้า
เฮ้ยโอเคจ้ะแม่หนู โอเคเลย
หนูเอาลูกชิ้นปลากายฉูฉี่ปลาบูถั่วเหลืองไข่เจียวปูไทย
โอเคจ้ะแม่หนูโอเคโอเคโอเคจ้ะโอเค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 รู้เรื่องค่ะรู้เรื่องค่ะรู้เรื่องค่ะ ทั้งหมดเออหนึ่งพันบาทนะจ๊ะแม่หนู
หนูขอต่อค่ะป้าเหลือหนึ่งร้อยบาท
ขาดทุนยับเลยนะน่ะ
เก้าสิบบาทเป็นไงคะป้า
ยิ่งแล้วใหญ่เลย หนูจ้าป้าขอร้องล่ะอย่าแกล้งป้าเลยนะ
ยี่สิบบาทโอเคไหมคะป้ายี่สิบบาทเลยนะตั้งยี่สิบบาท
ไม่นะจ๊ะแม่หนูถ้าจะทำกันขนาดนี้เอาไปฟรีเลยดีกว่านะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะป้า
อะไรวะเนี่ยมันดันเชื่อด้วยโอ้โหไม่น่าเลยฉันชีวิตจบเหตุ
น้อย อีป้าเอ๋ยอีป้าตุ๋มแกนี่แกแล้วไม่อยู่ส่วนแก เดี๋ยวเหอะนะเดี๋ยวถ้าคุณแป้งเขาหักเงินค่าขนมผมเมื่อไหร่เฮ้ยป้าป้าต้องเคลียร์กับผมแล้วครับป้า เฮ้ย
มาซื้อของนะจ๊ะพ่อหนุ่มป้าแถมให้ฟรีเลยนะวันนี้
ไม่ซื้อครับป้านี่แน่โอ้ยตายไปพร้อมกัน ไม่ได้เจอกันตั้งสี่วันเลยทุกคนเพียรเปิดรับ คิว แอนด์ เอ นะครับทุกคน ภายในสิ้นเดือนนี้ เพียรรับหมดนะ เออ ขอบคุณบุคคลที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ